การที่คนเราเนี่ย เดินเหินไปไหนมาไหนได้นี่ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์นะ ของ สัตว์โลกเลยทีเดียว เพราะว่า แทบจะไม่มี สัตว์โลกชนิดใดเลยนะที่สามารถจะเดินได้คล่องแคล่วนะเหมือนกับมนุษย์ แม้แต่ลิงนะ ก็เดินแบบ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะชิมแปนซีอุรังอุตังอะไรพวกนี้ คนเราเนี่ยเดินได้คล่อง ซึ่งมันก็ต้องอาศัย เหตุปัจจัยมากมายนะทางด้าน กายภาพ ทางด้านกายวิภาค หรือสรีระ และยิ่งถ้ามามองถึงคนแต่ละคนเนี่ยนะถ้าหากว่า เดินเหินได้นี่ ถือว่ามีโชคมาก เพราะว่าการ เดินได้นี่มันทำให้เรามีอิสระในระดับหนึ่ง อิสระในการไปไหนมาไหน ถึงแม้ว่าเราจะมีรถยนต์จะมีรถเข็น แต่มันก็ มีข้อจำกัดนะ ถ้าที่ไม่เรียบ พื้นไม่สม่ำเสมอ หรือขึ้นเขาเนี่ยยากเลยนะ รถเข็นหรือว่ารถยนต์เนี่ย ถ้าเป็นทางชัน แล้วก็ทางแคบๆนี่ก็หมดสิทธิ์ใช้รถได้เลย แต่ว่าเรายังใช้ขานี่เดินได้ และการที่ เราได้รับโชคแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่ใช้นี่ นอกจากจะเสียโอกาสแล้วนะบางที ยังทำให้เกิดเคราะห์ตามมาด้วยนะ โชคนี่ มีแล้วไม่ใช้นี่บางทีเกิดเคราะห์ ตอบแทนหรือเป็นผลตามมานะ อย่างเช่นการเดินเนี่ยนะถ้าเราเดินบ่อยๆ เดินเป็นประจำเนี่ยโอ้ยมันมีประโยชน์ต่อ สุขภาพมาก แต่ถ้าเราไม่เดินนะ เอาแต่นั่งเนี่ย และสมัยนี้มันก็มี เหตุปัจจัยให้เราสามารถจะนั่งได้นานๆไม่ว่าจะนั่งโต๊ะ นั่งเก้าอี้หรือว่านั่งรถเนี่ย มันก็ดีนะ ทำให้เหนื่อยน้อยลง แต่ทีนี้เราก็พบว่าเนี่ย ถ้านั่งนานๆนี่ไม่รู้จักเดินเนี่ยหรือเดินน้อยนี่ โรคตามมามากมายเลย โรคเบาหวาน นะโรคหัวใจ และเดี๋ยวนี้ก็ยังสัมพันธ์กับโรคความจำเสื่อมนะ โรคความจำเสื่อมนี่ก็เป็นปัญหา ของ คนยุคปัจจุบันมากโดยเฉพาะพอมีอายุมาก แต่ใครก็อยากมีอายุยืนนะ แต่มีอายุยืนแล้วความจำเสื่อม ในช่วงเวลาที่ มีอายุ เป็นของแถมเนี่ยมันก็ดูจะไม่คุ้มกันเท่าไหร่เลย คนสมัยนี้มีอายุยืนมากกว่าคนรุ่นพ่อ10 ปี แต่10 ปีที่อายุยืนเนี่ยหมดไปกับการเป็นโรคความจำเสื่อมเช่นอัลไซเมอร์ แบบนี้มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าเรารู้จักเดินนะโอ้ มันก็ช่วยทำให้ สุขภาพเราดีขึ้น โรคภัยไข้เจ็บก็น้อยลง นะเบาหวานโรคหัวใจความจำเสื่อม งั้นเราเนี่ย ในเมื่อเราได้รับโชคนะได้รับ สมรรถนะอันพิเศษแล้วนี่ก็ ควรจะรู้จักใช้เป็นประโยชน์บ้าง นะแม้ว่าอาจจะเหนื่อย แต่เพราะเหนื่อยนี่แหละจึงดี นะเพราะเหนื่อยนี่แหละนะจึงช่วยทำให้ ไอ้โรคต่างๆเนี่ยมัน มีโอกาสเกิดขึ้นกับเราได้น้อยลง เดี๋ยวนี้ก็พบแล้วนะว่าเนี่ย เพียงแค่ ลดการนั่งลง30นาทีนะเปลี่ยนจากนั่ง30นาทีเป็นยืนเนี่ยแค่ยืนเท่านั้นแหละ มันก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้ว และ ถ้าแทนที่จะยืนก็เดินด้วยเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ วันหนึ่งเนี่ยนะแทนที่จะนั่งยาวเนี่ย ลดเวลานั่งลง30นาทีมาเป็นยืนมาเป็นเดินเนี่ยหรือวิ่งเนี่ย โอ้ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลย หรือไม่ฉะนั้นเนี่ยนะทุกชั่วโมงเนี่ยแทนที่จะนั่งยาว ก็ขยื่นขยับ5นาทีเนี่ย5นาทีทุกชั่วโมงเนี่ย เพราะว่ามีผลดีต่อสุขภาพมากนะ ผลที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันควันนะแต่ว่ามัน เกิดขึ้นสะสมไปทีละนิดทีละน้อย นะจนเวลาผ่านไปหลายปีนี่ก็จะเห็นผลได้ชัดเจนนะว่า ไอ้โรคภัยไข้เจ็บ ที่เกิดขึ้นกับคนนั้นคนนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นกับเราน้อยลง เพราะนั้นเนี่ยนะในเมื่อเรา ยังมีความสามารถที่จะเดินได้นี่ ก็ควรจะเดินบ่อยๆนะเดินเยอะๆนะนั่งให้น้อยลง พระเจ้าตรัสว่าคนเราจะมีอายุยืนได้เนี่ยนะ หนึ่งต้องรู้จักหาความสบายใส่ตัว หรือรู้จักทำตัวให้สบาย ในการนั่งเนี่ย มันก็เป็นความสบายอย่างหนึ่งนะ แต่พระเจ้าสอนข้อที่สองด้วยว่าให้รู้จักประมาณในความสบาย คืออย่าสบายมากไปนะ นั่งนั่งนอนนอนมากไปนี่อันนี้ว่าสบายมากไป ต้องขยื่นขยับบ้างนะเดินวิ่งออกกำลังกายว่ายน้ำ หรือเดินขึ้นบันไดก็ยังดี แทนที่จะใช้ลิฟต์นะ เดินขึ้นบันไดนี่ก็ช่วยเยอะนะ อะไรที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วเนี่ยเหงื่อออกนี่ดีทั้งนั้นนะสำหรับคนสมัยนี้ นะ ถึงแม้ว่าความเหนื่อยจนเหนื่อยออกนี่มันจะ ไม่ใช่เรื่องสบายนะสำหรับ ผู้คน แต่ว่ามันเป็นประโยชน์นะต่อสุขภาพ มันก็แปลกนะคนเราเนี่ย ตอนที่ยังเดินไม่เป็นเดินไม่ค่อยได้เนี่ยโอ้เป็นขนขวายมากเลยนะในการที่จะเดินเนี่ยดูอย่างเด็กๆเนี่ย เด็กนี่เดินไม่ได้นะต้องคลานแต่เด็กนี่พยายามที่จะเดินให้ได้ นะ แม้เดินแล้ว ล้ม พอล้มเสร็จก็ลุกใหม่จะเดินให้ได้ แต่พอเดินได้แล้วนี่กลับไม่อยากเดิน ครั้นแก่ตัว เดินลำบากแล้ว เดินอาจจะล้ม กลับอยากเดินนะ คนแก่มากๆเนี่ยหรือแม้แต่คนป่วยที่เดินไม่ค่อยไหวเนี่ย จะอยากเดินมากเลย จนบางทีคนดูแลนี่ก็ ห่วงนะ พ่อแม่นี่เป็นอัลไซเมอร์หรือเป็นคนแก่งอมเนี่ย จะลุกไปห้องน้ำนี่ บางทีลูกหลานเนี่ยจะช่วยประคอง หรือให้นั่งรถให้ใช้ walker ไม่ยอมนะ ฉันจะเดินทั้งที่เดินแล้วเนี่ยอาจจะล้ม ลูกหลานนี่ไม่อยากให้เดินเลย แต่คนแก่เนี่ยพ่อแม่เนี่ยปู่ย่าเนี่ยอยากจะเดิน ไอตอนยังหนุ่มสาวเนี่ยเดินคล่องเดินเป็น เดินสบายไม่ยอมเดินอาจจะนั่งอย่างเดียวนะ นั่งรถนั่งเก้าอี้ แต่พอ ร่างกายเริ่มทุพพลภาพเดินลำบากนี่อยากจะเดินแล้ว มันประหลาดนะ ตอนเป็นเด็กเดินไม่ได้อยากจะเดิน พอโตขึ้น เป็นหนุ่มเป็นสาวเดินได้คล่องไม่อยากเดิน แต่พอแก่เดินไม่ได้แล้วคนนี้อยากจะเดินแล้วทั้งที่ เดินแต่ละก้าวนี่ก็เสี่ยงนะเสี่ยงที่จะล้ม นะ ลูกหลานก็เป็นห่วงมาก บอกพ่อแม่ว่าอย่าเดินอย่าเดิน ถ้าจะเดินบอกด้วยจะประคอง พ่อแม่บอกไม่ต้องมาประคองฉันจะเดินเอง นะเถียงกันทะเลาะกัน เรื่องแค่นี้แหละ นะ ที่จริงก็ไม่ใช่แค่นี้นะ สำหรับ คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยการที่ได้เดินเนี่ยมัน เป็นการแสดงว่าฉันยังช่วยตัวเองได้ เป็นอิสระภาพอย่างหนึ่ง ส่วนลูกนี่กลับมองว่าการเดินนี่เป็นความเสี่ยง นะเสี่ยงต่อ การล้ม งั้นเนี่ย ในขณะที่เรายังเดินได้นี่ก็พยายามเดินบ่อยๆนะ และการเดินนี่มันเป็นสิ่งที่วิเศษมากนะมันไม่ใช่แค่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะ เรามาใช้เอาการเดินมาใช้เพื่อบำรุงใจก็ได้ ไม่ใช่บำรุงใจด้วยการเดินตามสวนชื่นชม บรรยากาศวิวทิวทัศน์แล้วผ่อนคลาย สิ่งที่ดีต่อใจยิ่งกว่านั้นคือการเดิน อย่างมีสติ เดินจงกรม เดินจงกรมนี่มัน อาจจะไม่ได้ เป็นประโยชน์ในเรื่องการทำมาหากินเท่าไหร่นะ เมื่อเหมือนกับคนสมัยก่อนเนี่ยเดินไปทำไร่ทำนาเดินไปทำงานนี่เป็นประโยชน์ต่อการทำมาหากิน แต่ว่าเดินมีประโยชน์กว่านั้นนะ มันเป็นเรื่องการ บำรุงใจให้มีสติ ให้มีสมาธิให้มีความรู้สึกตัวด้วย นะพุทธเจ้านี่ก็อาศัยการเดินนี่แหละเอาใช้การเดินนี่แหละมาเป็นเครื่องฝึก นะเป็นอุปกรณ์ในการฝึกจิตจนกระทั่ง สามารถจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ หลายท่านนะก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยเพราะเดินนี่แหละเดินจงกรม อย่างพระนางโสนาเนี่ยเดินจงกรมเนี่ยไม่ได้เดินตรงไหนนะเดินในครัวนี่แหละ เดินกลับไปกลับมาขณะที่กำลังต้มน้ำร้อน นะให้แก่หมู่ภิกษุณี ซึ่งเป็น เรื่องข่าวลูกนะแต่ว่าอาวุโสกว่า เป็นภันเตก็สั่งให้นางโสนาเนี่ยซึ่งแก่แล้ว ต้มน้ำ นะ ให้กับภันเตซึ่งยังเป็น วัยเด็กนะวัยลูก นางก็ไม่บ่นนะก็เดินจงกรมกลับไปกลับมาระหว่างที่รอ น้ำเดือด เพราะว่าบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย นะดังนั้นการเดินนี่ไม่ใช่ย่อยนะมันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพกายและใจด้วย ในขณะที่เราเดินได้นี่ก็ให้รู้จักขยันเดินนะอย่าเอาแต่นั่ง ถ้านั่งมากไปนี่ก็ เกิดโทษตามมามากมาย เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังต่างสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญ มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านพระขันตุสัพพเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเถิด